สามเณรฝึกสมาธิเดินบนไม้ไผ่สูง หนึ่งถึงสาม เมตร ให้เกิดสติปัญญาสงบเห็นธรรม เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่วัดโคกงาม หมู่หนึ่ง ตำบลโคกงาม อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย สติปัญญาสุขสงบเย็นเห็นธรรม แก่สามเณรน้อยที่มีอายุ เจ็ดถึงสิบเอ็ด ขวบ ภายในสวนป่าหลังวัดที่มีต้นไม้รายล้อม สงบร่มเย็น และท่องบทอ่านเคล็ดลับ การเดินสติบนไม้ไผ่จากนั้นได้นำสามเณรน้อยเดินบนลำไม้ไผ่ที่ปักเป็นจงกรมสูง หนึ่งถึงสาม เมตร โดยสามเณรสามารถเดินได้อย่างนิ่ง สงบ ช้า เพื่อเป็นการฝึกสมาธิและจิต บนลำไม้ไผ่ที่ที่ไม่ใหญ่มาก เป็นระยะทางประมาณ หนึ่งร้อย เมตร พระครูปริยัติปัญญาวุฒิ รองเจ้าคณะอำเภอด่านซ้าย และเจ้าอาวาสวัดโคกงาม เล่าว่า โครงการดังกล่าวเป็นโครงการสอนคนให้เป็นมนุษย์ ให้มีความอดทนทั้งกายและใจ มีระเบียบวินัย คิดอย่างมีเหตุมีผลด้วยปัญญา การฝึกสามเณรบนไม้ไผ่ ต่อยอดมาจากพระพุทธองค์สอนให้เรายืนเดิน นั่งนอน ยืนก็ดี นั่งก็ดี นอนก็ดี มันมีหลายวิธีการ จะทำอย่างไรดี เด็กทุกวันนี้สมาธิสั้น จะทำให้เขามีสมาธิที่ดีขึ้น รวบรัดตัดตอน การเดินบนภาคพื้นดินสมาธิเกิดช้า จึงได้ไอเดียจากคณะกายกรรมที่เดินบนเชือกของจีน จึงมีการดัดแปลงพลิกแพลงบนไม้ไผ่ปรากฏว่าทำสมาธิเกิดเร็วขึ้น จะทำให้เขาเกิดความสนุกสนาน เกิดเจริญสมาธิ สติปัญญา อยู่บนไม้ไผ่ อยู่ในปัจจุบัน นี่คือมูลเหตุที่นำสามเณรมาเดินบนไม้ไผ่ ทุกวันจะนำสามเณรมาฝึกหลังช่วงหลัง สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา แต่บางครั้งมีการฝึกช่วงเช้าก็มี อยู่ที่จังหวะและเวลา ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ดอทคอม